การวิจัยเพื่อพัฒนาเชิงพื้นที่หรือที่รู้จักกันในนาม ABC Research เป็นโครงการที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยหรือสกว.ริเริ่มขึ้นเพื่อเป็นเครื่องมือสำหรับใช้ในการพัฒนาพื้นที่บนฐานของความรู้
งาน ABC หรือที่ภาษาไทยเรียกว่างานวิจัยเพื่อพัฒนาทั้งจังหวัดมีหลักการสำคัญอยู่2อย่างนะครับ อย่างที่1ก็คือว่า เป็นเรื่องที่ประเด็นสำคัญของจังหวัด เป็นประเด็นที่จะเอามาเป็นหัวข้อวิจัย และอันที่2ต้องมีกลไกในจังหวัดเป็นผู้ทำงาน กลไกในจังหวัดหมายถึงว่ามีทั้งภาคราชการ ภาคเอกชน องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคประชาชน แล้วก็สถาบันวิชาการในพื้นที่ สองอย่างนี้รวมกันเราถือว่าเป็นงาน ABC คือเป็นโจทย์ที่สำคัญของจังหวัด แล้วก็มีกลไกภายในจังหวัดเป็นผู้ทำงานวิจัย
โดยอาศัยฐานข้อมูลและองค์ความรู้ที่น่าเชื่อถือสำหรับประกอบการตัดสินใจที่จะแก้ไขปัญหาหรือพัฒนาพื้นที่ด้วยความเชื่อที่ว่า ความเข้มแข็งที่แท้จริงจะต้องเกิดขึ้นจากภายใน
คำว่ามีส่วนร่วมในที่นี้ก็หมายความว่าคนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยถ้าเราแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ๆได้ก็จะเป็น 4 กลุ่มด้วยกัน อย่างเช่น กลุ่มของภาครัฐนะครับ ภาคเอกชน ประชาชน แล้วก็ภาควิชาการ หมายความว่าถ้าทั้ง 4 กลุ่มนี้ได้มีโอกาสในการมาหารือร่วมกันคิด ร่วมกันทำนะครับ หรือถ้าจะให้ดีก็คือร่วมทุนด้วยเนี่ย ก็จะทำให้ความรู้ที่ได้นั้นเกิดจากความต้องการของคนในพื้นที่อย่างนั้นอย่างแท้จริง เมื่อมันได้ออกมา ก็หมายความว่าทุกคนมีส่วนร่วมในการเป็นเจ้าของแล้วทุกคนก็จะใช้ได้ อันนี้ก็คือ เหตุหนึ่งที่ผม เรียกว่าเป็นการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยการใช้ความร่วมมือของทุกคนเนี่ยนะครับ ให้เป็นประโยชน์ครับ
สำนักงานวิจัยและพัฒนาเชิงพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างหรือสกว.มีสำนักงานตั้งอยู่ที่มหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพิษณุโลก ได้มีโอกาสร่วมเป็นส่วนหนึ่งที่มุ่งให้เกิดกระบวนการวิจัยในระดับพื้นที่หรือระดับจังหวัด
งาน ABC ของสกวถือว่าเป็นงานใหม่ที่ แต่ละ ภูมิภาคได้มีการขึ้นงานที่ แตกต่างกัน แต่สุดท้ายก็จะเกิดการเรียนรู้ระหว่างกันเพื่อปรับ การทำงานให้สอดคล้องกัน แล้วก็เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่สกว.กำหนดก็คือ เพื่อสร้างกลไกการพัฒนาที่ยั่งยืนใน พื้นที่ของแต่ละจังหวัด และสิ่งที่เราพบซึ่งถือว่าน่าจะเป็นจุดหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของภาคเหนือตอนล่างก็คือ นักวิจัยที่เข้ามาร่วมในโครงการของเรา บางคนไม่ใช่นักวิชาการที่อยู่ในสถาบันการศึกษา แต่ก็สามารถทำผลงานแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานที่ตอบปัญหาโจทย์วิจัยของแต่ละพื้นที่ได้อย่างเป็นอย่างดี ยกตัวอย่างเช่น ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ท่านก็นำปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของท่านเองมาเป็นโจทย์วิจัยเรื่องของการ หารูปแบบการป้องกันการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรของเด็กมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งก็เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมที่จังหวัดกำแพงเพชร ได้รวบรวมกลุ่มสมาชิกของผอ.โรงเรียนทั้งหลายนะครับ มาทำโครงการแก้ปัญหาเด็กและเยาวชน เรื่องการติดยาเสพติดนะครับ แล้วก็การกระทำผิดเกี่ยวกับยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชร นี่คือบางส่วนนะครับที่ให้เห็นถึงความเด่นหรือความต่างที่นำไปเรียนรู้ร่วมกันกับเครือข่ายอื่นๆนะฮะ แต่อีกส่วนหนึ่งเราก็ยังพบปัญหาว่าการที่ขึ้นงานในลักษณะอย่างนี้ทำให้เรา ตอบโจทย์ได้ไม่ตรงกับ ภาคในเชิงนโยบายนะครับ สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากเครือข่ายอื่นๆ ก็คือหรือภูมิภาคอื่นก็คือ เราต้องนำโจทย์เหล่านี้ไปตรวจสอบกับ ผู้มี ส่วนเกี่ยวข้องในระดับนโยบาย เช่นผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ เพราะนั้นสิ่งที่เราทำใน step ต่อมาก็คือการได้เข้าพบ หัวหน้าส่วนราชการ หรือว่าผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อตรวจสอบความต้องการของโจทย์วิจัยที่เราพัฒนาขึ้น เพื่อสร้างความมั่นใจนะฮะว่าสุดท้ายแล้วผลงานวิจัยที่เราทำมาจะมีคนนำไปผลักดันให้เกิดกลไกขึ้นในพื้นที่ และก็เป็นที่ต้องการของผู้บริหารระดับนโยบาย และก็ผู้ใช้ผลประโยชน์ที่เป็นประชาชนของพื้นที่นั้นจริงๆ
จากกระบวนการและผลการดำเนินงานที่ผ่านมาได้สะท้อนให้เห็นถึงสิ่งที่สำนักประสานงานได้พยายามผลักดันให้กระบวนการวิจัยแบบมีส่วนร่วมเข้าไปสร้างกลไกการจัดการกับปัญหาในพื้นที่ได้อย่างเหมาะสมและเป็นที่ยอมรับของทุกฝ่าย
พื้นที่ในเขตภาคเหนือตอนล่างนี่ก็มีทั้งหมดอยู่ 10 จังหวัดนะเขตภาคเหนือตอนล่าง 9 จังหวัด รวมลำปางด้วยก็เป็นอีก1จังหวัด ทีนี้เท่าที่ทำมาในปีแรกเนี่ยเป็นก้าวสั้นๆแต่คิดว่าจะเป็นก้าวที่มีความสำคัญของโครงการนะฮะ ก้าวต่อไปก็คืออาจจะทำให้ประเด็นเดิมเนี่ยมันชัดเจนขึ้นแล้วก็มันสามารถมีประโยชน์มากยิ่งขึ้นการมีส่วนร่วมมากยิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้กลไกที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น ตรงนั้นนะฮะอันที่2ก็อาจจะเพิ่มประเด็นใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาอันที่3ก็อาจจะเพิ่ม พื้นที่ให้มันขยายวงมากยิ่งขึ้นตรงนี้เราก็พยายามที่จะนำเอาผลสำเร็จหรือว่าประสบการณ์ตรงนี้เอาไปแลกเปลี่ยนกับในพื้นที่อื่นๆด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะทำให้เกิดพลังเสริมซึ่งกันและกันทั้งภายในจังหวัดระหว่างจังหวัดแล้วก็ ระหว่างภูมิภาค
มีการนำองค์ความรู้จากภาคส่วนต่างๆที่มีแนวปฏิบัติแตกต่างกันด้วยบริบทมาเชื่อมโยงเพื่อร่วมกันหาแนวทางแก้ไขหรือพัฒนาพื้นที่ให้เกิดประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรมให้ได้มากที่สุด
นี่คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในช่วง 2 ปีที่เราได้ดำเนินการผ่านมา และคิดว่าเหล่านี้ก็ยังต้องการการเรียนรู้ระหว่างกัน แล้วก็ได้รับการพัฒนาต่อเนื่องต่อไปเพื่อที่จะสร้างกลไกอย่างแท้จริงที่เกิดขึ้นในพื้นที่ที่เรารับผิดชอบ แล้วก็เป็นภาพรวมของทั้งประเทศต่อไปครับ
ในวันนี้ต้องดีกว่าเมื่อวานนี้ เพราะจะมีเราเดินไปด้วยกัน ฉันจะพาเธอข้ามไปสู่ฝั่งนั้น ด้วยสะพานสานฝัน ของสกว.สร้างสรรค์ปัญญาเพื่อพัฒนาประเทศ